ผมเอาโปรดักเชนมาด้วยนะ
Add-on เล่น
ผมไม่แน่ใจว่าผมได้ใส่ add-on
add-on เล่น แต่ไม่ได้มาเอาไอ้ add-on ซอมบี้นี้เพราะมีแล้ว ไม่ได้มาเอาซอมบี้ของคุณนี่ add-on ซอมบี้ ที่เขาทำเนี่ยอันนี้มีแล้วนะ แต่แทบไม่ใช้เลย <laughs> นั่งหา add-on เล่นไปเรื่อยนะครับ นึกคอนเทนต์ไม่ออกด้วย บล็อก SCP งั้นเหรอ ดีสามนะ ตรง Discord มีอะไร Discord หรืออะไร จะไม่ได้ละ ไม่น่าใช่ Discord แต่เป็น Twitter ลืม เกือบลืมละ Twitter ลองดู Twitter สิว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ไม่โหลดเรียบร้อยเลย เฮ้ย อะไร มันมีการอัปเดต แต่มันไม่ได้อัปเดตอะไร เยี่ยมเลย มีอะไรเพิ่มไหม ว้าว Slenderman ตัดมูลในนี้มีแล้ว ไม่มี add-on อะไรเล่นเลย เยี่ยมเลย แล้วกดตรงนี้ที่เด้งออกเลย เยี่ยมเหลือเกิน หา add-on เล่นแทบไม่ได้เลย มาคาเป็นออนนะเออ ต้องซื้อหายตอนโลมีแล้ว สร้างตึกมีแล้ว ไม่ใช่สร้างตึกไม่มีแต่ไม่ต้องการเฉย บอสเห็ด มันเปิดไฟไม่ได้ไง เซียแบบแกสเตอร์นี่มีแล้ว ว้าว ดัสเซียน 65 MB โคตรเยอะเลยไฟ 64โอ้โห เอ๊ะ
Es de mi agrado informarles que el día de hoy es jueves,
ใช่ อันนี้เปล่า
caballero.
มันจำได้ ในแอนทอน
Si puedes dejar tu like y un comentario positivo ahí, me ayudaría bastante y se los agradecería un Perú.
ที่มีหุ่นไล่กา มันมีนอนด้วย ครับ แต่ไม่รู้ว่า ใช่นี้หรือเปล่านะ
Como primer addon de este increíble top, les traigo aquí un addon que nos estaría trayendo lo que serían nuevos views.
ใช่นี้ หรือเปล่า
Serían por su increíble variedad de biomas.
ใช่นี้เปล่า ไม่ใช่นะ มีแล้วด้วยอันนี้
Este addon ya muchos lo conocerán, las tótems. El addon se llama Armas, Herramientas y
อันนี้เกี่ยวกับพวกโทเทม
3. Y ahora como tercer addon Plus.
อันนี้ เกี่ยวกับเน เธอร์แน่นอนเข้ามาในเนเธอร์
Este addon pues como ahora como cuarto addon
อันนี้เกี่ยวกับอะไร
nos Nos estaría trayendo lo que serían los 5.
จอบ ดาบ
Ahora como quinto addon,
อันนี้กายร่างเป็น monster
y ahora como sexto addon les traigo aquí un addon que nos estaría trayendo lo que sería una mejora al bioma de sabana.
เอ๊ะ อันนี้คุ้นๆแฮะ
El addon se llama Savannah Update.
อ๋อมันนี้มี แล้วเหมือนกันแฮะ
Este addon pues...
มีหลายอันมากเลย
Dios. Ahora sí, como último addon les traigo que va a salir apenas justamente hoy.
อะไร เนี่ยขอดูหน่อย
Sin ningún tipo de problema y que...
อันนี้จบคลิปแล้ว
Bueno, muchachos,
Es de mi agrado informarles que el día de
สัก รอบก็ได้
como primer addon de este increíble top, les traigo aquí un addon que nos estaría trayendo lo que serían nuevos biomas, nuevos enemigos
รอเขารีวิว ไว้จบก่อนแล้วกัน คลิปนี้น่าจะนาน ดูถ้ามันน่าเบื่อ
y lo que serían nuevos
ก็ไม่ ขออภัยด้วย มานั่งหาออนเล่น นั่งหาออนเล่นแล้วหาออนเล่นไม่ค่อยได้ แล้วไม่มีคลิปจะลงอีก ต้องหา add-on ใหม่แล้วครับ
lo que sería un nuevo bioma del desierto que tiene cactus nuevos y cactus bastante pero bastante altos.
มันหา add-on ใหม่ไม่ค่อยได้เลย
De igual manera, como pueden ver, estaría trayendo lo que serían fósiles bastante pero bastante grandes.
เอ๊ะ
Y pues como les dije al principio, básicamente de igual manera
ลองหน่อยละกัน ไม่คงไม่เสียหายอะไร มีมังกรด้วยแฮะ
อดีตของฉันเต็มไปด้วยปริศนา
ฮะ เดี๋ยว ขอดูชีตออนใหม่สิ
ไม่อยากรู้ ก็เลยไม่ได้ถามใครออกไป
Iron Fire กดไลค์ก่อน โอ้โห
Giờ và luôn.
Iron Fire หรือ Fire and Blood มอดหรืออะไร
Đây là một cái add-on nó sẽ có nhạc các bạn. Các bạn nào nếu mà các bạn có quay sinh tồn về cái add-on này á thì hãy lưu ý cho mình vào phần cài đặt,
แต่ภาพ มาจากมือถือนะ เดี๋ยวไอ้นี่
nhấn vào setting,
ไอ้ที่กี้เกาะ หรือสกิน
các bạn kéo xuống cái phần mà
ขอดูหน่อย
là một cái add-on để cho các bạn xem ngay bây giờ và luôn.
เกาะสกินเมื่อกี้
Đây là một cái add-on nó sẽ có nhạc các bạn. Các bạn nào nếu mà các bạn có quay sinh tồn về cái add-on này á thì hãy lưu ý cho mình vào phần cài đặt.
โอเคเกาะ ขอเข้าไปดูหน่อยสิ ฟาไม่ใช่โอ้ไฟแบบไอแอนไฟไอแอนไฟมีมอเตอร์ใหม่ใช่ไหมไอ้หน้าดาวน์โหลดตรงนี้ เคยทิ้งไว้แล้วมัน ผมดาวน์โหลดไม่เป็นอีกเยี่ยมนะครับ ใช่ตรงนี้ไหมคลิปวิดีโอเชี่ยพวกเนี้ยคำหยาบตะกี้โทษที เยี่ยมเลยครับ Iron Fire ขอโทษสำหรับคำหยาบตะกี้ด้วย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจพูด หาแอดออนเลยไม่ค่อยได้ จะเลื่อนหาแอดออนไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ อะไรฟะเนี่ย ว้าว มาซิมาถาม มันนี้ โอ้โห กี่รอบ เห็นหลายรอบแล้วผมมีแล้วอะ ไอ้กล่องปีศาจนี่ ไม่ค่อยมีแอดออนอะไรน่าสนใจเล่นเลย Exit ครับงั้นเหรอ
Hello guys, आपका स्वागत है मेरे एक और नए वीडियो में।
เป็นร้อยไหม
तो आज के वीडियो में मैं आपको लोगों के लेकर आ चुका हूँ एक और नया मोड पैक, और ये मोड
100 ดาวน์โหลด ลิงก์ Exit ครับ เป็น100 MB ไหม 35 MB โคตรน้อยเลย โอเค งั้นรอไป โคตรนานเลย